สวัสดีครับคุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านครับคลิปนี้มาจัดทีมฝรั่งเศสลุยแรงกันให้ดูครับนี่ครับเป็นทีมที่สุดแกร่งของผมเลยดีกว่านี่ฮะจัดหน้าตาแบบนี้นะฮะ อาจจะมีครึ่งหลังอาจจะเปลี่ยนเบนเซม่าลงมาบ้าง เล็กๆน้อยๆนะฮะ
Match of considerable significance, great consequence in this part of the world.
ถ้าเกมตึงๆครับนี่ครับเจอกับแรงพอๆกันครับ
They've been talking about this one for a while and they have
ช่วงนี้เสมอ บ่อยนะไม่รู้ เป็นไรฮะช่วงนี้
rolled up to it in fantastic numbers.
ติดเสมอบ่อย เสมอกับแรงน้อย กว่าครับแรงก็ลดเป็นธรรมดา
Sure see the loads outside the ground in the hour or two leading up to it.
นะฮะ ไม่ ซีเรียสอยู่แล้วฮะ เล่นเพื่อความ บันเทิงเพื่อความมันอย่าง
It has been bumper to bumper.
เดียวครับจัดไปครับ
The traffic has been extraordinary,
นี่ฮะ เจอกับ อิตาลี ครับจอร์จินโย
but the level of expectation is also very, very high.
จ่ายมา ที่
And
เคียซ่าวนอยู่แล้วโย
these supporters who
นมาท
were queuing round the block for their tickets as soon as we knew
ี่ โอ้ โหลูกนี้ไม่ ถึงครับโอ้โห
the date of the fixture, well, now they can't wait for it to begin.
มาถึงก็เล่น จังหวะดึงเกมโยน ยาวๆแบบนี้เลยฮะเอาฮะแล้วเราจะเปิดจากผู้รักษาประตูครับโยนยาวๆมาครับยูโกโยลิสเปิดมาที่เอ็มปัปเป้ถึง
And begin it will. Verratti tries to get it forward quickly.
แหมไม่ ถึงกิสมัน ครับเอาครับแล้วอีกฝั่งหนึ่งได้บอลแล้วจ่ายอย่างรวดเร็วครับแล้วแหมวา
Varane
รานยังมาบังไว้ได้ครับ
tries to read it and intercepts.
เอาครับแล้ว
Hoists it forward.
ปาวาจ่ายยาวๆมาที่กิสมันตบมาตรงกลางครับกองเต้จ่ายออกข้างมาที่ปอกปอถึงเดมเบเล่แล้วเอ็มปัปเป้คนเดียวจ่ายให้กิสมันยิงลูกนี้โอ้โห
Conte. Pogba. Mbappe. It's Griezmann!
ลูกนี้เบาไปนิดหนึ่งครับนี่ฮะติดมือดอนนาลุมม่าครับแหมผู้
It's broken loose. Has certainly tested the keeper.
รักษาประตูเนี่ยอยู่แล้วครับ
Well, as testimony to the keeper had just received an A+ grade.
เจ้าจินโย โยนยาวๆมาครับแล้วแหมลูกนี้
The through ball is intercepted.
ยังตัดมาได้ครับอุสมานเดมเบเล่
He's got through.
แทงทะลุมาที่เอ็มปัปเป้แล้ว fake shot หนึ่งทียิงด้วยซ้ายเข้าไปครับลูกนี้โอ้โหดอนนาลุมม่าออกมาตัดครับแต่ว่า
Has a pop! And France are in front.
ตัดไม่ถึงนะฮะเรียบร้อยครับ
Composed, positive.
1-0ครับขึ้นนำอีกฝั่งหนึ่ง
What a super goal.
ยอมให้กดภาพช้าด้วยฮะ
Well, that's just clever. The way the keeper thinking he'd go way, only to upset him by going the other.
เอาฮะเกมนี้ต้องมี มันแน่นอน ฮะ เอาครับอิตาลีก็เก่งมากๆอีกเช่นกันนะใครเลือกอิตาลีเนี่ยก็เวล ติ
Italy didn't expect this, that's for sure.
มา ที่ คีซ่า
What can they do now?
พาบอลมาแล้วจ่ายทะลุช่องแบบนี้ครับลองเล่ก็ยังตัดบอลไม่ได้ครับนี่ครับก็ลองเล่ก็เก่งมากๆนะใน
Well, that's really not what he wanted to do.
ทีมชาติฝรั่งเศสนะฮะใครมีก็ลองหยิบมายืนเล่นดูครับเอาฮะและอีกฝั่งหนึ่งบุกสวนขึ้นมาครับแล้ว กองหน้าพักบอลแล้วยังไงครับโดนลองเล่ตัดบอลมาได้ครับอุสมานเดเบเล่แทงมาที่เอ็มปอเป้
Oh, good take good area. Dembele. Belotti really got caught in a trap there, and he just couldn't get out.
จ่ายที่กิส มัน ตบกลับมา ให้เอ็มปอเป้ โล่งๆคนเดียวพาบอล speed แบบนี้ครับแล้ว ยิงเข้าไปลูกนี้โอ้โหแปเข้าไปง่ายๆครับจังหวะนี้ดอนนาลุมมาก็เซฟไม่ได้ครับลูกแบบนี้ฮะ
They have done it again.
นี่ ฮะเอ็มปอเป้ครับยิงแล้วดีใจนิดหนึ่งครับแหมขอฟังเสียงแฟนบอลนิดหนึ่งฮะเอ็มปอเป้
He does it all with an air of efficiency and simplicity.
นี่ฮะจังหวะแทงทะลุ ช่องครับน่ากลัวสุดๆครับฝรั่งเศส
Oh, that's excellent composure because the keeper put as much pressure on as he could
เอาครับอิตาลีโดน ขึ้นนำ 2-0 ครับ เอาฮะจะมีลูกเล่นอะไรยิง
by not committing sooner.
คืนหรือเปล่าฮะเอาครับ เวลติ
France,
มาที่คีซอ
two-goal lead,
จ่ายเข้ามาตรงกลางครับ แล้วพลิกมาได้ครับพลิกมาได้แล้วยิงโอ้โหลูกนี้ออกไปครับ
be comfortable from here on in. That
แหมพลิกยิงได้ดีมากครับแต่ว่าจังหวะนี้ก็แรงเกินไปครับแล้วก็ทิศทางไม่ได้ครับเบลติเอาฮะเตะยาวๆมาครับฮูโกโยลิสเตะมาที่เอ็มปัปเป้ครับยังได้บอลอยู่ไหมฮะ กองเตะ เอาฮะจอจินโยตัดมาได้ครับแล้วแทง ทะลุมาคีเอซ่าถึงด้วยครับแล้วตบกลับเข้า
He's picked him out.
มา
Oh, what a goes for goal!
วาลานแม่ลูกนี้ลองเล่ยังช่วยเคลียร์ไว้ได้ครับโอ้
They really should have been made to pay.
โห นึกว่าจะโดนแล้ว ครับจังหวะนี้เอาฮะแล้ว
You lucky boy. You lucky, lucky boy.
เล่นลูกเตะมุมแบบนี้ครับ
Giving the ball away like that is usually punished.
เวล ติครับจะโยนเข้ามาใกล้ๆหรือเปล่าครับจะเล่นสั้นหรือว่าจะโยนเข้ามาตรงกลางครับเอาฮะเล่นสั้นครับ
Played it short.
อันเดียเบลติครับมาที่วาลติครับ
Marco Verratti.
แล้วตบกลับเข้ามาตรงกลางจ่ายกันแล้วลูกนี้เต็มข้อครับโอ้โห โอ้โหบาเลลล่าครับโอ้โหยิงหนักยิงหน่วงครับลูกนี้ฮูโกโยลิสก็เซฟไม่อยู่ครับโอ้โหยิงหนักจริงครับลูกนี้
Perhaps deserves a little bit of sympathy here because that's a goalkeeper's nightmare.
เข้าไปยังสวยครับแสก หน้าเลยนะโอ้โห หนักมากครับ ยิงหนักมากครับเอาฮะปอก
It's clear that the keeper was incited by his defence, and by the time he picked up the flight of that, it was too late.
ปา มา ที่อุสมานเดเบ เล่ มาที่เอ็มบัปเป้ไม่ถึงครับลูกนี้โดนตัดแล้วโยน ยาวๆมาครับลูกนี้
We have got ourselves a game here.
เอาฮะ ลองเล่ ก็ยังตัดบอลไม่ได้
Listen, goals change games, and that has changed the whole complexion of this one.
ครับ มาที่ปอกปา กองเต้
They have the momentum now.
แล้ว ถึง กิสมัน มาที่ตรงกลางครับเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ทำไงครับพลิกมาแล้วแหม่ลูกนี้ยังโดนตัดบอลไว้ได้ครับ
Played back in.
เอาฮะโดนปั๊มบอลคืนมาได้ครับพอกว่าลาบิโอ
Pogba.
มาที่กองเต้ลาบิโอ
And it's Rabiot.
กิสมัน
And here's Griezmann.
มาที่กองเต้ครับลาบิโอ จะจ่ายทะลุมาไม่ถึงครับแล้วโดนตัดบอล ได้ครับเยซ่า
No foul, says the referee.
ชอจิโยแล้วยังไงครับพลิกบอลมาได้ครับ
Belotti.
เอาแล้วยังตัดบอลได้ครับลองเล่ มาที่
No, that is pretty much the end of that.
กองเต้กิสมันจะแทงแม่ลูกนี้เอ็มบัปเป้วิ่งถล่มไปแต่ว่ายังตัดบอลไว้ได้ครับ เอาครับแล้วยังได้คืนครับมาที่ จอร์จินโย
Jorginho.
เอากิสมันแม่ตัดไม่ได้ครับ
Marco Verratti.
บอลตีครับมาที่คิซอจอร์จินโยจ่ายมาให้
Chiesa. Jorginho. Belotti.
เบลติ เอาครับแล้วตัดบอลได้ครับลองเล่แล้วหมดเวลาครึ่งแรกไปครับนี่ฮะเป็น scoreboard ครับยิง3 ครั้งตรงกรอบ 1ครั้งครับผม
Really good half of football. 3 goals.
ยิง 3ครั้ง
Just one separating them.
ตรงกรอบ3ครั้งครับเป็นประตู2ประตูนะฮะ
It's kind of a hard one to call, Peter, isn't it?
เอาครับครึ่งแรกหน้าตาแบบนี้ครับอาจจะไม่ได้
I mean, from wanting to see how the teams come out for the next period.
เปลี่ยนนะอาจจะเดี๋ยวค่อย มาเปลี่ยนใน ช่วง สัก
Well, it remains very delicately poised, and based on the promise we've seen through the first 45 minutes, I wouldn't be surprised if this takes another twist or two.
60-70 นาที ขึ้นไปนะเดี๋ยวจะ เปลี่ยนเบนเซม่าลงมา ครับเอามาบังบอลนิดหนึ่งครับเอาครับเริ่มมาครึ่งหลังเอาครับ ยังคุกคิกอยู่ตรงกลาง ครับ
Certainly would be in keeping.
มาครับพาบอลมาครับแล้วสไลด์ครับบ็อกบา
France leading by one in a finely poised game.
เฮนันเดส มาที่บ็อกบาอุสมานเดเบเล่
Intriguing to watch.
เอาครับ
Could easily go either way.
เอาหูโดนตัดบอลได้ครับ
We're promptly into the second 45 minutes.
ชิเลนี่ มาที่เบลลติ เอาครับแล้วปา วะยังตัดบอลได้ยังไงครับคุกคิก
He could be in here.
แล้วโอ้โหลูกนี้
He's going to be pulled back for that one.
เสียฟาว เลยครับ
Well, I think the alternative was to stand there and do nothing while he tried to score.
เคีย ซ่าจะเลี้ยงตัดเข้ามา ครับแต่ว่าลูกนี้โดนทำฟาว โดนกระแทกไป
Obviously, he's not going to allow that, Peter, is he?
ครับ ฟาวเลยฮะลูกนี้
Well, this is a very real Chance. Oh, time for changes on both sides, actually.
เอาฮะเปลี่ยน ผู้เล่นนะเปลี่ยนนักเตะฮะผมก็เปลี่ยนตัวมาบ้างด้วยเช่นกันนะฮะลูกนี้เบลลาดี้จะเป็นคนปั่นฟรีคิกครับลูกนี้ปั่นฟรีคิกอย่างสวยครับโอ้โหลูกนี้เอาอีกแล้วครับคนนี้ยิงประตูที่2แล้วครับนี่ครับเบลลาดี้ครับโอ้โห เอาฮะแล้วยิงแล้วดีใจนานเลยครับเพื่อนๆเอาครับแล้วเดี๋ยวเราจะได้เห็นดีกันครับแหมดีใจนานแบบนี้เดี๋ยวเจอกันครับเอา
That is a bit special.
มันแน่มันแน่มีหัวร้อนแน่นอนครับยิง ไปยิงมายิงคืนกันแบบนี้ครับ
Oh, it's inspired substitution. Terrific move by the boss.
สุดเดือดแน่นอน ครับเอาครับ
That's how you make an impact as a sub.
มีเบนเซม่าลงมาแทนแล้วครับ
When most tiring, you can impose a freshness of energy and effect.
เอาฮะผมจะเริ่มเอาจริง แล้วนะฮะนี่ฮะอุสมานเดเบเล่
What an introduction.
มาที่พอปกปะแล้วบังบอลไว้แม่จะพลิก
This has become one superb game of football.
มาไม่ได้ครับโดนจอร์จิ นโญ่ตัดบอลได้ครับ เนี่ยลองเล่ยังมา
Yeah, for me, both sides are strong and well matched, and I think you need to be a good player to be out there right now.
ช่วยตัดบอลได้ครับไฮเนเด สมาที่ กองเต้ เอาครับแล้วเบนเซม่าได้บอลจ่ายออกข้างมาเอ็มปอเป้แล้วทะลุมาถึงเบนเซม่าลูกนี้ก็
Benzema.
แหมไม่ถึงครับโดนารุม่าออกมาตัดบอลได้ก่อนครับเอาฮะปอกบาวิ่งมาแล้ว
Donnarumma got okay to that.
ยังไม่ถึงบอลครับ เปลาดี้ครับพาบอลยังเลี้ยงอยู่ครับยังเลี้ยงอยู่ตรงกลางครับ ยกมาครับเบลาดี้ครับเอาฮะแล้วลูกนี้ออกไปครับเอาฮะแล้วฝั่งเราจะได้ทุ่มครับ
Berardi.
ลองเล่ทุ่มมาที่อุสมานเดเบเล่ เดมเบเล่โดนกระแทกแล้วลูก นี้ยังได้ทุ่มครับ
Once more.
ทุ่มอีกทีครับมาที่กองเต้แล้วลูกนี้กองเต้เตะไม่ถนัดครับลูกนี้เอาครับอิโมเบเล่มาครับอิโมเบเล่
Immobile.
คีซ่าเอาครับแล้ว 2-3 คนยังติดขัดครับวาราน เตะยาวๆออกมาครับ เอาแล้วยังเบลลาดี้ยังได้บอลครับแล้วลูกนี้แม่จะเลียงไปครับเฮนเดสยังดักทางไว้ได้ครับพอบอกว่า
Here's Berardi. Pogba. Pogba goes looking.
มาที่แม่ไม่ถึงเบนเซม่าครับจอร์จินโญ่ เอา ครับสู้กันอยู่ตรงกลางครับอิโมเบเล่
And here's Immobile.
เอาครับแล้วยังตัดบอลไม่ได้ครับ
Come loose.
เอาฮะแล้วได้ตรงกลางครับเมลติยังติดครับ
Tolisso.
เทริซอนครับจะแทงมาที่เอ็มปอเป้ลูกนี้ก็โดนกองหลังอีกฝั่งหนึ่งตัดไว้ได้ครับแล้วจะขึ้นเกมครับจอร์จินโญ่ออกมาด้านข้างครับ
Jorginho.
จ่ายมาที่
Berardi.
เบลลาดี้ครับแล้วลูกนี้บังไว้แล้ว
Good challenge, he just stood firm.
ลูกนี้ก็ ทำออกไปครับรู้สึกว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะใช้เวลานอกคุ้มมากเลยนะขอหยุดเวลาอะไรเงี้ยแบบ120 วินาทีใช้จนครบเลยนะฮะ ก็เป็นผลดีกับผมด้วยฮะ หยุดไปก็ผม
Immobile gets it, and now what?
ก็ได้มีเวลาคิดครับว่าจะเอานักเตะคนไหนลงมาเพิ่มเติมนะ ฮะ
Concentration levels are very good, and so is the commitment.
เอาครับแล้ว ก็ดูครับนาทีที่
This game
78 แล้วครับดูครับ
could yet yield a winner.
จังหวะนี้โยนมาแล้วแหมเอาฮะโอ้โหเกียร์พลาด ลงคนเดียวเบนเซม่าโอ้โหเรียบร้อยครับส้มหล่นเลยฮะจังหวะนี้จะตีลังกาโชว์เคลียร์แบบเทพครับเรียบร้อยฮะลูกนี้ เจ็บไม่พอแล้วอายด้วยฮะ
Benzema
เอาฮะเบนเซม่าเอา
Only one
อีก1เม็ดนะฮะลงมาถึงก็เอาเรื่องเลยฮะคาริมเบนเซม่า
Not in the slightest.
ยังไงก็เกมยังไม่จบครับเหลืออีกตามแค่ลูกเดียวครับ
Take the lead.
ผมก็จะพยายามยิงให้ได้แล้วกันนะฮะไม่มีทวงแน่นอนครับ
Got the reward.
เอาฮะ
Now they need to hang on to it.
ปาวะ โยนมาแล้วถึงเอ็มบัป เป้มาที่กอง
Keep calm and carry on.
เต้
That's the job in a nutshell now.
โยนยาวๆมาครับถึงเอ็มบัปเป้ไหมไม่ถึงครับลูกนี้แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็ยังของบอลครับ เวลาติ มาที่
Marco Verratti.
เวลาดีแล้วโอ้โหเล่นกับอิมโมเบเล่ลูกนี้ยังสวยครับไฟหลังครับอิมโมเบเล่แต่ว่าก็แหมยังจะสวนก็สวนไม่ได้ครับจังหวะนี้เอาครับเบลาดี้ได้บอลแล้วยังไงครับโล่งๆแล้วแหมลูกนี้ตามมาสไลด์อิมโมเบเล่ก็ยังคุกคิกกันอยู่หน้าประตูครับเคลียร์ออกมา
Drives it forward.
เอาครับเบนเซม่าจ่ายที่อุสมานเดเบเล่ พ็อกบาเอาฮะที่มาถึงอุสมานเดเบเล่ครับใช้ความเร็วหนีครับแล้วจ่ายกลับเข้ามาตรงกลางให้เบนเซม่าลูกนี้โอ้โหทิ่มเข้าไปครับโอ้โหจบเลยครับ4-2ครับแล้วนาทีที่93ทดเวลาแค่3นาทีแบบนี้ก็จบแล้วฮะนี่ฮะเอาฮะขอดีใจคืนนิดหนึ่งครับนี่ฮะเช็ดรองเท้าให้เพื่อนเลยฮะโอ้โหสุดยอดครับ จังหวะนี้
Well, he made it obvious as to where the pass should be played,
นาทีสุดท้ายเป็นนาที บ้า
and it made the finish look that bit easier.
แหมถ้าเสมอนี่ ผมจะหามากเลยนะโอ้โหแต่ว่าก็เป็นฝ่ายผมนะที่ ยิงได้เอาเป็นว่าถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปลุยแรงค์มันๆแบบนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนักบอลพันล้านไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะฮะพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
There goes the final whistle. Seen today,
สวัสดีครับ
France certainly produced a lovely blend of flair and industry to earn a result.